สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงส้มปลาช่อนทอดนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นปลาช่อนทอดนะคะ กระชาย พริกแกงส้มนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงส้มสำเร็จรูปนะคะ ถัดมาก็จะเป็นมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว กะปิ เกลือนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลานะคะ ที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผักที่เราจะใช้แกงส้มวันนี้นะคะ ก็มีเป็นหัวไชเท้านะคะ ผักกาดขาวแล้วก็ดอกแคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ต่อไปก็ใส่เนื้อปลาที่ตำไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยกระชายค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ทิ้งให้เครื่องหอมสักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้หัวไชเท้าก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ปลาทอดลงไปนะคะ ต่อไปก็ใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักกาดขาวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ผักทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะยกลงเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูแกงส้มปลาช่อนทอดนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ